สวัสดีครับ ลูกค้าของบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนะครับจะมาแนะนำเครื่องพ่นหมอกควันรุ่น เอ อาร์ สามสิบห้า ครับ อ่ะก็คือตัวนี้นี่เองครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับเครื่องพ่นตัวนี้นะครับว่าทำไมเครื่องพ่นตัวนี้ครับถึงเป็นเครื่องพ่นที่ดีที่สุดที่ทางราชการควรใช้ตอนนี้นะครับ ครับข้อแรกเลยนะครับ ก็เครื่องพ่นตัวนี้นะครับเอ่อผลิตจากวัสดุสแตนเลส เอ ไอ เอส ไอ สามศูนย์สี่ นะครับ ซึ่งไม่ขึ้นสนิมครับ เนี่ยครับ คือเป็นสแตนเลสที่ทนแดดทนน้ำทนฝนนะฮะ โดนแดดโดนฝนสนิมไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยออกแบบมาให้มีน้ำหนักเบานะครับ เนี่ยครับ ยกง่าย ตรงนี้ก็จะมีเป็นตะแกรงป้องกัน ไม่ให้ผู้ใช้เนี่ยโดนถึงท่อความร้อนนะครับ ตัวนี้ก็สามารถพ่นได้สองระบบครับ พ่นหมอกควันก็ได้ พ่นละอองฝอยก็ได้นะครับ ครับ ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็จะเป็นแท้งใส่ น้ำมัน น้ำมันก็ควรจะเป็นน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า หรือว่า เก้าสิบห้า นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแท้งใส่เคมีนะฮะ เคมีก็จะเป็นเคมีกำจัดแมลงเนี่ยผสมกับน้ำมันดีเซลนะครับ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวงจรเกี่ยวกับวิธีการใช้งานครับ เปิดปิด เนี่ยครับ หมุนง่ายครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคาร์บูเรเตอร์แบบใหม่นะครับ ซึ่งแบบเก่าเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะนอน แนวนอน แนวนอนเนี่ยคาร์บูเรเตอร์เนี่ยอาจจะมีปัญหาไฟลุกได้นะครับ ทางวิศวะก็เลยพัฒนาตัวใหม่ขึ้นมา ก็คือทำให้คาร์บูเรเตอร์เนี่ยอยู่ข้างบนนะครับ ก็จะปลอดภัยจากความร้อนนะครับ แล้วก็คาร์บูเรเตอร์เนี่ยก็จะจะมีอายุการใช้งานที่นานนะครับ ครับผม ตัวนี้ก็สามารถเข้างานราชการงบ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็ตอนนี้ก็ทุกจังหวัดก็ทยอยใช้ตัวนี้กันนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยหนึ่งราคาไม่แพงเมื่อเปรียบเทียบกับคุณภาพเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ถ่านสี่ก้อนฮะ วิธีการใช้งานก็ทำการใส่ถ่านสี่ก้อนลงในเครื่องแล้วก็ทำการปั๊มนะครับ เปิดวาล์วเนี่ยครับ แล้วก็ปั๊ม ปั๊มประมาณห้าทีนะครับ เครื่องก็จะติดนะครับ แล้วก็เราก็สามารถพ่นได้เลยครับ เราสามารถพ่นขึ้นพ่นวงได้เลยครับพ่นขึ้นพ่นวง ครับผมก็ไม่มีปัญหาไฟลุกนะครับตัวนี้ เออหรือว่าท่านลูกค้าท่านใดสนใจ หรือว่าอยากจะเห็นเครื่องเนี่ยก็สามารถโทรหาบริษัทเราได้ครับบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดครับบริษัทเราก็มีเครือข่ายทั่วประเทศนะครับที่คอย ให้ความรู้แล้วก็สามารถเอาสินค้าเนี่ยไปให้ทางเจ้าหน้าที่หน้างานดูได้นะครับ เพราะบริษัทเราเนี่ยก็ขายงานราชการทั่วประเทศครับ เนี่ยครับตัวนี้นะครับ AIROFOG เอ อาร์ สามสิบห้า ก็ทุกเทศบาลควรจะมีไว้นะครับเพราะว่า เมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองที่แมลงเยอะแล้วก็เชื้อโรคเยอะนะครับตัวนี้ก็สามารถ พ่นฆ่าได้ทั้งแมลงยุง มดแมงสาบ รวมถึงสามารถพ่นกำจัดเชื้อโรคเป็นระบบน้ำได้นะครับเพื่อควบคุม ไม่ให้เชื้อโรคเนี่ยระบาดเพราะว่าปีหนึ่งเนี่ย มีเชื้อโรคหลายชนิดมากครับทั้งทุกปีที่ผ่านมาก็จะมีเมอร์ซิก้าอะไรหลายๆอย่างมากมายนะครับก็ตัวนี้นะครับ two in one เลยนะครับพ่นกำจัดแมลงแล้วก็พ่นฆ่าเชื้อโรค two in one AIROFOG เอ อาร์ สามสิบห้า ตัวนี้เองครับก็ จัดจำหน่ายโดยบริษัท เอ วี Fogger ประเทศไทยจำกัดนะครับโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ สาม เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า นะครับบริษัทเราก็ทำการ จัดส่งทั่วประเทศนะครับก็ไม่ต้องลังเลครับ อยากให้เปิดใจลองใช้ดูครับตัวนี้ดีไม่ผิดหวังครับแล้วก็บริษัทเราก็มีการรับประกัน ตัวเครื่องหนึ่งปีเต็มนะครับก็ แบรนด์จากประเทศเยอรมันนะครับ AIROFOG เอ อาร์ สามสิบห้า ขอบคุณครับ